ที่ห้องประชุมศรีอยุธยาหอวชิราวุธานุสรณ์ในบริเวณหอสมุดแห่งชาติ พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคล ทรงเป็นประธานในพิธีเปิดฤดูการแข่งขันตอบปัญหาประวัติศาสตร์ หัวข้อพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ และประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และการเรียนรู้มหาธีรราชปรัชญาผ่านกระบวนการผลิตภาพยนตร์สั้น หัวข้อทำดีดีกว่าขอพร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หก ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หก และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี จัดการแข่งขันทั้งสองรายการ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มกราคมนี้ เพื่อส่งเสริมการศึกษาประวัติศาสตร์ไทย ปลูกฝังให้นักเรียนนักศึกษาตระหนักรู้ที่จะเสริมสร้างคุณลักษณะพลเมืองดี โดยมีสถาบันการศึกษาในภาคีเครือข่าย มูลนิธิ ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศเข้าร่วมการแข่งขัน ผู้ชนะเลิศจะได้รับถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี นอกจากนี้ได้จัดนิทรรศการดุสิตธานี เรียนรู้แผนการพัฒนาสยามอย่างรอบด้านในรัชกาลที่หก การสาธิตกิจกรรมพัฒนาบอร์ดเกม ดุสิตธานี ท้องถิ่นวิวัฒน์ และดุสิตธานี รัฐเนรมิต